สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสนามใหม่นะของสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับ วันนี้มีอะไรอัปเดตไปจากเดิมบ้าง เราไปชมด้านในกันครับ ไปครับ เห็นข้างหลังแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่กลางสนามใหม่นะครับ ตัวของสโมสรลำพูนวอริเออร์นะ ทางซ้ายมือนะครับเป็นอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะ ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าลองดูนะครับจะเห็นว่ามีส่วนของเก้าอี้นะ เรียกว่าติดขาตั้งนะครับ ทั้งหมดนะของตัวอัฒจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีนะครับในส่วนของที่เรียกว่า ตัว ที่นั่งนะเป็นที่นั่งเป็นพนักพิงนะครับ ในส่วนของสีเขียวสีแดงนะครับ ซึ่งจะมีอีกสามสีนะ จะเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีขาวนะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีครบ เดี๋ยวผมแทรกให้ดูนะว่าหน้าตาของตัว รูปแบบนะ ที่นั่งนะครับ ในอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ถ้ามองกลับเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าตรงนู้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว scoreboard นะครับ ที่จะมาติดตั้งนะครับ ระหว่างตัวอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกกับฝั่งทิศตะวันตกนะครับฝั่งทิศตะวันออกนะครับ อยู่ตรงกลางสนามเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราต่อมานะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเห็นว่า หลังคาเสร็จแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วที่เรามานะครับ แล้วก็มีการติดขาเก้าอี้นะ เหลือแค่โซนตรงนู้นเท่านั้นเองนะครับ ที่ ยังไม่ได้ติดตั้งขานะ ก็ถือว่าน้อยมาก ตอนนี้ ของในส่วนของเก้าอี้เนี่ยมาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ หลังจากคราวที่แล้วเนาะ ส่วนเรื่องของสภาพหญ้านะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ยหญ้าข้างในก็นี่เป็นหน้าฝนนะ ก็อาจจะเริ่มเรียกว่าได้รับการดูแลเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าฝนก็ตกนะมีน้ำแล้วก็ตัดให้มันแน่นขึ้น หวังว่าที่นี่ในอนาคตจะมีนะครับแฟนแฟนๆกลับเข้ามาในสนามของสโมสรลำพูนวอริเออร์อีกครั้งแบบเต็มๆสนามครับผม
เดี๋ยวเราขึ้นไปนะจากที่เราไปอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกบ่อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปทางอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกบ้างนะครับแล้วก็มองมาที่เก้าอี้ชุดใหม่นะครับของอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกครับไปกันครับผม
จากที่เคยเห็นมุมมองของฝั่งทิศตะวันตกนะฝั่งประธานนะครับบ่อยๆนะครับในมุมสูงเนาะที่สุดอยู่บนชั้นสูงสุดนะครับของสนามวันนี้เรามาเดินยืนนะครับในส่วนของตำแหน่งสูงสุดนะในสนามฝั่งทิศตะวันออกบ้างนะครับมองกลับไปนะซึ่งก็ยังมีภูเขานะเห็น scoreboard ใหม่นะครับเป็นเสาสองต้นนะครับแล้วก็มีภูเขานะครับแล้วก็มีบรรยากาศ สำหรับเชียร์กีฬาด้วยท้องฟ้าสีฟ้าฟ้าแบบที่เห็นครับผม ตอนนี้ผมอยู่ชั้นสูงสุดนะของอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกนะครับแล้วก็อยู่ตรงพอดีนะครับกับตัวของอุโมงค์ทางเดินนะที่จะมีนักกีฬานะครับฟุตบอลทั้งสองทีมเดินออกมาสู่กลางสนามนะจะออกจากประตูนั้นเลยนะครับเป็นที่มาของคราวที่แล้วนะครับก็คือว่าชี้แจงในเพจว่าไอตัวของเก้าอี้นะครับหลังจากที่มีการเรียกว่า ปรับนะในส่วนของตัวโค้งๆบนอุโมงค์นะครับทำให้ตัวของเก้าอี้เนี่ยลดลงไปนิดหน่อยนะครับแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ยังมี ปริมาณนะครับจำนวนที่นั่งเนี่ย ห้าพัน ที่นั่งตามมาตรฐานอยู่ครับผม ส่วนสีนะกับเก้าอี้นะครับเริ่มทยอยติดแล้วนะสังเกตดูว่าถ้ามองไกลๆนะก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อ่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะแล้วก็จะติดให้ครบ นะครับในอีกไม่นานนี้ครับผม ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับตัว เก้าอี้นะก็เริ่มทยอยติดพนักพิงนะครับ แต่พนักพิงของ ที่นี่นะครับจะ ไม่เหมือนใครนะครับเนื่องจากว่าที่นี่ได้เรียกว่ามีการสั่งทำพิเศษนะถ้าไปในสนามอื่นอาจจะไม่เห็นนะหรืออาจจะเห็นแต่ ที่นี่มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนะ นะครับในตัวของเก้าอี้เนี่ยนะครับจะมี
ตรา สโมสรนะครับของ ลำพูนวอริเออร์ติดอยู่นะทุกสีนะครับทุกตัวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสีอื่นนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีเขียวนะหรือว่าสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เฉพาะแผ่น เรียกว่าพนักพิงนะของตัวเก้าอี้นะครับถ้าถอดออกไปแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นนะครับไปใส่แทนที่อื่นเนี่ยใส่ได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าจะมีโลโก้ ของตราสโมสรลำพูนวอริเออร์ติดอยู่ครับบอกให้รู้ว่า แอบเอามาจากที่ไหนครับผม ตอนนี้เท่าที่ดูนะก็คือว่าทางฝั่งอัฒจันทร์ ทิศตะวันตกนะตอนนี้ติดตัวของขาตั้งนะครับหมดละนะครับตัวขาเก้าอี้นะทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ก็ใส่หมดแล้วแล้วก็ถ้ามองไปทางอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งทิศตะวันออกเนาะถ้าเห็นก็คือมีอยู่แค่อยู่ตรง เวนตรงกลางเท่านั้นนะครับที่ยังติดตั้งขาอยู่นะก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้ววันนี้มีอะไรเพิ่มเติมครับก็คือในส่วนของขวามือครับ ตรงนี้ที่เสาที่เห็นทั้งสองต้นนะครับจะเป็นในส่วนของ scoreboard นะที่จะเข้ามาติดตั้งในตัวของสนามครับผม ที่เห็นตอนนี้นะครับเป็น พื้นที่นะในส่วนของ วี วี ไอ พี นะครับชั้นบนสุดนะครับของตัวอัฒจันทร์นะครับซึ่งทั้งสองฝั่งก็จะเหมือนกันนะครับก็คือว่าจะเป็นในส่วนของห้อง วี วี ไอ พี ครับผมกำลังปูกระเบื้องอยู่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นกระจกนะก็จะมีแบบวงกบกระจกนะครับกว้างๆเลยนะเอาไว้เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จเรามายืนดูแต่ตอนนี้ที่ยังไม่เสร็จนะก็คือว่าถ้าอยู่บนห้อง วี วี ไอ พี นะครับห้อง วี ไอ พี ที่เห็นนะครับตลอดแนวยาวไปเลยนะครับก็จะสามารถที่จะมานั่งนะแล้วก็มองเห็นลงไปด้านล่างนะครับของตัว สนามได้แบบมุมกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผมทั้งสนามเลยครับ ตัวห้อง วี ไอ พี นะครับอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกอยู่ซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นยังไงนะครับอัฒจันทร์ฝั่งนี้นะครับก็จะสามารถมองเห็นนะในส่วนของสนามนะครับได้ ดังภาพที่เห็นเลยครับจากมุมมองในห้อง วี ไอ พี ครับผม ฝั่งนู้นเป็นอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกนะครับเราอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้านะตรงนี้จะเป็นด้านหน้าของตัวอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับที่เราเคยพูดไปเมื่อนิดหน่อยนะครับคราวที่แล้วว่ามีอาคารเพิ่มมาหนึ่งหลังนะครับด้านหลังของตัวเรียกว่าด้านหน้าดีกว่านะครับของตัวอัฒจันทร์ฝั่ง ทิศตะวันตกนะครับมีอาคารขึ้นมาหนึ่งหลังซึ่งรอสักพักหนึ่งนะครับให้เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันว่าอาคารหลังนั้นใช้ทำอะไรบ้างนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งมีคนถามหาว่าเอ๊ะแล้วในพื้นที่มีอย่างอื่นอีกไหมก็จะมีนะครับเป็น เหมือนกับเรียกว่าซุ้มกิจกรรมนะครับจะมีซุ้มกิจกรรมอยู่ด้านหน้านะครับของตัวอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับอยู่ตอนนี้ก็มีโครงนะครับยังไม่มีหลังคานะทำโครงทำพื้นที่เตรียมไว้นะครับจะเป็นกิจกรรมในร่มนะที่จะมีกิจกรรมก่อนแข่งหรือหลังแข่งนะครับที่จะเกิดขึ้นในสนามลำพูนวอริเออร์ครับผม ตอนนี้เราเดินเข้ามาใน ห้องน้ำนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มติดนะครับสุขภัณฑ์แล้วนะนะครับเห็นเริ่มติดสุขภัณฑ์แล้วนะครับ ตัวสุขภัณฑ์เราจะแอบเปิดดูก่อนได้ไหม แอบเปิดดูก่อนแล้วกันนะขออนุญาตแอบเปิดดูก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับสุขภัณฑ์นะที่เขาเคลือบไปแล้วเราแอบดูก่อนนะครับ จะบอกว่า สีก็แน่นอนนะครับสีขาวนะครับดูสะอาดสะอ้านนะ แล้วก็ด้านในคงยังไม่ได้มีใครใช้แน่ๆนะครับก็คือว่ามีอุปกรณ์นะนี่นะครับ สุขภัณฑ์กำลังที่จะติดตั้งนะ เนี่ยครับถ้าแฟนๆลำพูนวอริเออร์มานะครับได้ใช้แน่นอนเจ้าตัวนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวปิดไปก่อนนะ กับอีกตัวหนึ่ง ก็คือ เรียกว่าอ่างล้างมือนะล้างหน้าก็ได้นะครับก็เริ่มมีการติดนะครับในตัวของอ่างแล้วนะครับก็อาจจะต้องอีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันครับผม ที่เห็นนะครับเป็น สุขภัณฑ์นะอีกตัวหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับก็คือว่าห้องนี้แน่นอนต้องเป็นห้องน้ำชายถูกไหมเพราะว่าเห็นโถฉี่นะครับก็จะเป็นโถฉี่ความสูงประมาณนี้นะครับเป็น โถฉี่รุ่น รุ่นไหน รุ่นรุ่นยาวนะครับที่ไม่ใช่นี่คือแบบตั้งพื้นแล้วกันอ่าเป็นโถฉี่รุ่นตั้งพื้นนะครับไม่ได้แปะผนังนะครับแล้วก็จะมีเรียกว่าระบบ ล้างอัตโนมัตินะเห็นมีสายไฟนะครับอยู่ด้านหลังแล้วนะครับก็จะมีระบบเรื่องของการปรับน้ำอัตโนมัติเนี่ยนะครับเนี่ยครับอันนี้จะเป็นชุด ปรับน้ำอัตโนมัตินะครับที่มาคู่กับตัวของ โถปัสสาวะนะโถฉี่อาจจะขออภัยนะครับเรียกว่าโถปัสสาวะถึงจะถูกนะ ก็จะติดแบบนี้เลยนะครับพอมาถึงก็คงเคยเห็นแหละนะครับที่นี่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับก็คือว่าพอมา ห้องน้ำก็จะมีระบบอัตโนมัติบริการชาว แฟนคลับของสโมสรลำพูนวอริเออร์ครับ ด้านในตอนนี้นะครับ อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะเพราะว่า สุขภัณฑ์เริ่มมาแล้วนะครับฝ้าเพดานติดตั้งแล้วนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยติดกระจกแล้วด้วยนะครับอาจจะมีเรื่องของ อะไรอะของนะครับที่มานี่เป็นระบบปรับอากาศนะครับ เริ่มทยอยเรื่องของแอร์เข้ามาแล้วนะครับ นี่เป็นห้องพักนักกีฬานะไว้วันหลังเดี๋ยวเรามาดูกัน จากเมื่อตอนที่แล้วนะประตูเออโทษหน้าต่างนะครับประตูด้วยแล้วกันยังไม่แล้วเสร็จนะตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าเสร็จแล้วนะมีคนถามว่าเอ้ยเราเปิดปิดทำไมก็คือเอาไว้แอบดู <laughs> คือได้แสงนะครับจริงๆก็คือได้เรื่องของของแสงสว่างนะครับแล้วก็สามารถเปิดที่จะรับลมเนาะเนื่องจากว่าเป็นอัฒจันทร์ใต้ เอ่อเป็นห้องใต้อัฒจันทร์นะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้หลังจากที่ปิดประตูปิดหน้าต่างเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นช่องแสงกว้างๆจริงๆคือมองเห็น ในสนามได้ดีเหมือนกันนะครับมุมมองอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็น เพื่อเรื่องของแสงสว่างนะครับจะเห็นได้ว่าห้องนี้ไม่ได้เปิดไฟเลยนะก็จะมีแสงนะครับเป็นการประหยัดพลังงานรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับผม มี รอบที่แล้วนะถ้ามีคนสังเกตก็จะเห็นได้ว่าตัวที่หายไปนะครับเป็นเรื่องของเสาไฟส่องสว่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสาไฟส่องสว่างหายไปไหนนะแล้วก็กำลังทำอะไรกันอยู่อัปเดตคร่าวๆก่อนนะครับว่ากำลังทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆนะว่าตัวเสา ไฟฟ้าที่ถอดออกไปนะครับเอาไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับผม จุดที่ติดตั้งเสาคือตรงนี้นะตอนนี้ถอดออกไปแล้วสังเกตดูว่าตอนนี้เสา เอาออกไปแล้วก็ไปนอนอยู่ข้างๆสนามนะครับตอนนี้เนี่ยเสากำลังมีการเสริมนะในส่วนของ รูปแบบนะครับในส่วนของความสูงนะอย่างที่เราเคยอธิบายให้ฟังแล้วก็รูปแบบของวิธีติดตั้งนะครับที่เฉพาะนะครับของตัวโคมไฟที่มีการเรียกว่า recommend นะมีการแบบให้คำปรึกษานะครับมาจากบริษัท ผู้ผลิตโคมไฟระดับโลกนะครับที่จะมาใช้ในสนาม ลำพูนวอริเออร์ครับคอยติดตามกันนะครับว่าเป็นรูปแบบแบบไหนหลังจากที่เคยเห็นการคำนวณเรื่องของแสงมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะว่าข้างล่างเป็นยังไงไปกันครับผม ที่เห็นอยู่เป็นเสาไฟนะครับของสนามที่นี่นะครับจะมีการเพิ่มเรื่องของความสูงนะเนื่องจากว่าเราเคยเห็นการคำนวณมาแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นความสูงระดับเท่าไหร่นะครับที่นี่ก็จะมีการเรื่องของการคำนวณความสูงนะครับแล้วก็เพิ่มขนาดนะความสูงของเสาไฟรวมถึงนะครับการ ติดตั้งดวงโคมนะที่จะ มี นะครับอยู่ในหัวเสาจากเดิมที่ จำนวนอาจจะไม่ได้คำนวณเนาะแล้วก็ตอนนี้มีการคำนวณเสร็จแล้วนะครับว่าใช้จำนวนหลอดเท่าไหร่นะครับมีการ recommend นะเรื่องของระยะห่างทำแผ่นเพลทนะในส่วนของตัวการยึดโคมไฟนะครับในเสาไฟ ส่องสว่างของสนามครับผม เพราะที่นี่คือสนามใหม่ ลำพูนวอริเออร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ